ครับวันนี้อยู่กับช่องเดมเดงนะครับ
ค่ะโมเดล แล้วกับ
วันนี้ผมก็จะมาสอน
นะคะแล้วก็
ไม่ใช่ไม่สอนดิ
กับรถ
ทำชุมชนนะครับ ชุมชน แต่ผมไม่มีชุมชนนะ เดี๋ยวให้ผมดู เดี๋ยวให้ดู
ขายของอะไรดีงั้นเรามาเลือกก่อนนะคะ
เนี่ย
ไป ทุกคนนะคะเราจะจับ
เดี๋ยว
ของเล่นให้ดู
YouTube มันเข้าไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
แดงนะคะ
ขออภัยด้วยนะครับ
เอาไว้ตรงหน้าผากตรงนี้ใช่ไหมคะ และอันนี้ต่อไป เอาวางไว้ตรง
เดี๋ยวมันต้องลบใหม่นี่ ลบรูปภาพก่อนนะครับ
เราจะมาเลือกมันกันนะคะ ถ้าถึงว่า ใครเราเห็นนะคะเราก็เอาตั้งไปเลย
เฮ้ย โทษโทษโทษครับ
อันนั้นเอาตั้งมานอนเล่นนะคะ
อะไรออกไป
พี่ต้องเอาที่ใส่ใจโอ้ย
เสียงรบกวนเสียงของน้องก็ขออภัยด้วยนะครับ
อันนี้ค่ะ ชื่อ สวยโดนะคะแต่
ผมก็จะพิมพ์ตัวเองนะครับ กดลงไปช่องผมเลยนะครับ มันจะมีช่องผมใช่ไหมครับนี่ ครับผมไม่มีชุมชนนะครับ
ถ้าใคร
ผมไม่มีชุมชนนะครับ ต้องมีผู้ติดตาม 1,000 ก่อนนะครับ ถึงจะมีผู้ชุมชนได้นะครับ ผมมี294อยู่เฮ้ย294อยู่นะครับ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
สามารถ
นะครับ
นั่งได้
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
นะคะ